Gosell Scan Pack ฟีเจอร์ที่ช่วยป้องกันการแพ็คผิด พร้อมบันทึกวิดีโอทุกขั้นตอน เพื่อยืนยันความถูกต้องได้ทุกออเดอร์ ขั้นตอนแรกคือการพิมพ์ใบปะหน้าพัสดุ นอกจากนี้ ทีมแพ็คยังสามารถใช้ใบจัดเตรียมสินค้าแบบรวม เพื่อช่วยให้การหยิบสินค้าง่ายขึ้น ใบปะหน้าและใบจัดเตรียมสินค้าแบบรวมนี้ สามารถใช้ตัวกรองเพื่อจัดเรียงตามเงื่อนไขที่คุณต้องการได้ เช่น แพ็คตามสินค้า แพ็คตามบริษัทขนส่ง หรือแพ็คตามช่องทางการขาย ระบบจะสรุปออกมาให้อัตโนมัติว่าต้องหยิบสินค้าอะไรบ้าง และจำนวนกี่ชิ้น เมื่อหยิบเสร็จเรียบร้อย ก็พร้อมเข้าสู่ขั้นตอนการแพ็คด้วยสแกนแพ็ค ใช้เครื่องสแกน ยิงที่ใบปะหน้าพัสดุ
Ready.
ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่ต้องแพ็คในออเดอร์ หยิบสินค้าแล้วสแกนบาร์โค้ดทีละชิ้นก่อนวางลงกล่อง เมื่อหยิบสินค้าถูก
Okay.
แต่ถ้าหยิบผิด
Error.
ระบบจะแจ้งเตือนให้รู้ทันที เมื่อแพ็คครบแล้ว ให้นำใบปะหน้าพัสดุแปะลงบนกล่อง สแกนใบปะหน้าพัสดุอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่าออเดอร์นี้แพ็คเสร็จสมบูรณ์
Success.
ทุกขั้นตอน ระบบจะบันทึกวิดีโออัตโนมัติ ขณะแพ็คสินค้าไว้เป็นหลักฐาน และจะหยุดบันทึกวิดีโอเมื่อสแกนแพ็คสำเร็จ ลูกค้าของคุณยังสามารถเปิดดูวิดีโอการแพ็คผ่านลิงก์คำสั่งซื้อได้ทันที มั่นใจได้ว่าสินค้าถูกต้องครบถ้วนไม่มีพลาด Gosell Scan Pack ช่วยป้องกันแพ็คผิด มีวิดีโอยืนยันการแพ็ค ทดลองใช้ Gosell Scan Pack ได้แล้ววันนี้ พร้อมฟรีเครดิตช่วงทดลองการใช้งานเท่านั้น